ท่านผู้ว่า กำธรครับ ท่านนายกอนุสรณ์ ท่านพี่ๆน้องๆ ชาวชัยนาทที่เคารพทุกท่านครับ บรรยากาศนี้ก็แปลกดีนะเป็นวิธีการลงนามแล้วก็ มีท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาร่วมแต่เช้าแล้วก็มาร่วมกันอยู่ในที่นี้เพื่อจะมาลงนามความร่วมมือการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมเมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าได้กล่าวเปิดไปท่านก็ได้พูดประเด็นชัดเจนเรื่องของสุขภาพที่เป็นความหมายใหม่ที่เป็นสุขภาพในมิติที่กว้างนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงเรื่องสุขภาวะการอยู่ร่วมกันนั่นเองนะครับเราเป็นหน่วยงานองค์กรที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติซึ่งกฎหมายนี้ก็ได้มีการผลักดันช่วยกันทำงานมาหลายปีนะครับถ้าเบ็ดเสร็จถึงขนาดนี้ก็เราเริ่มทำงานมาสิบกว่าปีแล้ว นะครับชัยนาทก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการที่มีร่วมผลักดันกฎหมายฉบับนี้กฎหมายนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องมือของรัฐบาลโดยตรงแต่เป็นเครื่องมือของทุกฝ่ายในสังคมที่เรามาเป็นโอกาสที่เราจะมาทำงานด้วยกัน แล้วก็ใช้เรื่องสุขภาพสุขภาวะเป็นตัวตั้งทุกฝ่ายมาทำงานด้วยกันโดยตอนนั้นที่เราทำกฎหมายเนี่ยเราก็เชื่อว่า สุขภาพสุขภาวะเกิดได้เนี่ยมันไม่ใช่รอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำ เมื่อกี้ท่านผู้ว่าท่านพูดชัดมากตรงที่ว่าไม่ใช่ไปรอแต่พวกมดหมอหยุกยานะ นะครับเมื่อเช้าพรทิพย์อธิบายอย่างดีเนี่ยก็โดยสรุปชัดเจนนะมันก็มีทั้งบวกทั้งลบอยู่ในจังหวัดของเรา คนที่จะจัดการคนที่จะแก้ปัญหาให้มันสำเร็จได้เนี่ยอย่าไปรอไอ้คาวบอยขี่ม้ามาจากที่ไหนนะ พวกเราที่เป็นพี่น้องชาวชัยนาทนี่แหละนะครับเป็นคนที่ สามารถที่จะทำมันได้ ในอดีตที่ผ่านมาบางทีเราก็ไปเผลอเข้าใจว่าปัญหาต่างๆในคนอื่นทำ นะฮะ ก็มีเขามีแซวเรื่องของคุณธรรมอ่ะ คุณธรรมก็คือคุณทำเราก็เลยไม่ทำอะไรเนี่ยนะ จริงๆแล้วเราต้องร่วมกันทำยิ่งโลกทุกวันนี้สังคมเราทุกวันนี้จะเห็นชัดเจนมากนะครับคือการร่วมกันทำร่วมกันทำเมื่อสักครู่ผมคุยกับท่านผู้ว่าท่านผ่านประสบการณ์มาเยอะท่านผ่านที่อำนาจเจริญผมก็คุยกับท่านเรื่องที่อำนาจเจริญก็มีการขับเคลื่อนเรื่องธรรมนูญประชาชนคนอำนาจเจริญประชาชนเป็นหมื่นนะเขามาจับมือกันขับเคลื่อนว่าเขาจะ มีส่วนในสำคัญในการที่จะกำหนดอนาคตของอำนาจเจริญด้วยกันแล้วก็แต่เขาทำงานมันชัดเจนครับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำไม่สำเร็จหรอกมันต้องถักทอร่วมกันนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยฝ่ายผู้จัดเขาจัดให้แถวนั่งเป็นแบบแยกกันเนี่ยดูเหมือนกับแข็งหน่อยแต่จริงๆมันเป็นการบอกว่าพลังในสังคมนั้นไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายรัฐฝ่ายวิชาการนะครับวันนี้ก็มีท่านผู้ในการมีผู้ใหญ่หลายคนฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายรัฐก็หมายถึงทั้งส่วนกลางภูมิภาคและท้องถิ่น ท่านนายกเป็นฝ่ายท้องถิ่น แล้วก็ฝ่ายประชาชน ทุกฝ่ายมีพลังคือมี บทบาทหน้าที่มีส่วนสำคัญในการทำให้เรื่องดีๆเกิดขึ้น ลดไอ้เรื่องที่มันไม่ดีก็คือการผนึกกำลัง ที่ผ่านมาอาจจะเผลอไปตรงที่ว่าเราไปรอให้คนอื่นทำวันนี้พรทิพย์เขาบอกเดี๋ยวจะมีการนั่งคุยนั่งอะไรต่อไปข้างหน้าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมที่ลึกซึ้งเช่นจะคุยกันเรื่องอะไร นะข้อมูลมันเป็นยังไง ฝ่ายวิชาการก็ต้องเข้ามาเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับข้อมูลเป็นยังไงที่เมื่อกี้พูดถึงเด็กท้องไม่พร้อมเด็กอะไรต่างๆหรือบางคนพร้อมแต่ไม่ท้องอะไรเนี่ยนะมันยังไงเขาอยากจะพูดประเด็นไหนประเด็นไหนมันเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวความเป็นอยู่ของเขาจริงๆแล้วชีวิตคนเราในการที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะฮะประมาณ หกเจ็ด เรื่องนั่นแหละ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องปากท้องอาชีพ เรื่องนี้สำคัญเพราะมันเป็นพื้นฐาน อย่างชัยนาทเราอาชีพเราเกษตรใช่ไหมเกษตรกรรมพื้นที่เราเกษตรกรรมเราจะคงอาชีพทิศนี้ไปยังไง อาชีพนี้มันมีทั้งสั่นคลอนมีทั้งที่มันจะมั่นคงเนาะ เกษตรอินทรีย์ท่านผู้ว่ามาจับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องอะไรมันก็อยู่ตรงนี้นะครับสัมมาชีพเราจะไปยังไงอันนี้คือเรื่องสุขภาพนะสุขภาพเป็นมิติเรื่องสุขภาวะเรื่องที่สองก็คือเรื่องคุณภาพชีวิต นะเมื่อกี้ที่พูดมีทั้งเด็กนะเยาวชนผู้สูงอายุผู้ทำงานเรื่องที่สามคือการศึกษา การศึกษาเมื่อก่อนเราก็ไปเผลอว่าให้รัฐเป็นคนจัดทั้งหมด แล้วเดี๋ยวคนมันจะเก่งคนมันจะดีแต่ปรากฏว่าคนจำนวนหนึ่งก็คือไปเรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านนะไปไหนกันหมดเลยบ้านก็อ่อนแอลง เพราะฉะนั้นการศึกษาการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่สี่คือเรื่องสิ่งแวดล้อมฐานทรัพยากรนะครับทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายพวกนี้เป็นต้นทุนหรือเป็นทุนของสังคมที่มันมัน มันมันมีอยู่แค่นี้นะจะทำยังไงให้มันเพิ่มพูนขึ้นยกตัวอย่างเช่นบางพื้นที่ที่เขาส่งเสริมอย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเป็นเกาะเล็กนิดเดียวแต่พอเขามีวิสัยทัศน์ร่วมกันเนี่ยเขารณรงค์ในการปลูกป่านะครับเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ป่าเขาจำนวนมากมายยังอยู่นะครับแล้วเขาก็จะไปรณรงค์ลดการใช้ไม้เช่นไปออกแบบการสร้างบ้านเรือนที่ใช้ไม้น้อยลง ก็ปรากฏว่าทรัพยากรธรรมชาติเขาเพิ่มพูนขึ้นมาได้มากมาย พวกนี้บ้านเราเมื่อก่อนมันร่ำรวยมันสบายมันเยอะเราก็ไม่ได้คิดถึงวันนี้เราก็ต้องเริ่มคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมยกตัวอย่างนะนอกนั้นก็มีเรื่องอะไรเรื่องการสุขภาพคุณภาพชีวิตนะเรื่องสาธารณสุขเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับและที่สำคัญที่สุดคือ วิถีชีวิตวัฒนธรรมการเป็นชุมชน อันนี้ก็น่าสนใจนะครับนะเป็นนามธรรมสักนิดหนึ่งว่าความเป็นชุมชนมันยังอยู่ไหม นะแล้วมันจะรักษาที่เป็นเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์อยู่ได้ยาวยืนยาวได้อย่างไรอันนี้เป็นมิติสุขภาพที่ลึก ที่ไม่ใช่เรื่องแค่ป่วยหรือไม่ป่วยแต่เป็นมิติการเป็นชุมชนการอยู่ร่วมกัน ผมแตะนิดเดียวตรงนี้เพื่อเห็นว่า เอ่อเราน่าจะใช้กระบวนการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ มา ใช้เป็นเครื่องมือ สรุปโยงสุดท้ายมันก็คือพรบสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือ ไม่มีกำหนดตัวงานเนื้องานนะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือที่มาเชื่อมโยงมาหนุนมาทำให้เกิดประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม หน่วยงานของผมถูกกำหนดให้เป็นหน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้กำกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงก็เพื่อที่จะให้สานมือกับทุกภาคส่วนทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วนที่มาทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นก็จะไม่ไปอยู่ในกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเพราะว่าถ้าไปอยู่ในกระทรวงปั๊บก็จะเป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงเฉพาะสาขาทันทีแต่อันนี้มันจะข้ามสาขาข้ามทุกฝ่ายนะครับที่จะมาผนึกกำลังมาร่วมกัน หน้าที่ของพวกผมที่อยู่ในส่วนสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็หน้าที่สนับสนุนให้เกิด กระบวนการนโยบายสาธารณะหรือประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับคราวนี้การที่เรามาทำงานร่วมกันคือกำหนดนโยบายสาธารณะร่วมกันในจังหวัดในพื้นที่เนี่ย ส่วนกลางก็จะไม่กำหนดว่าต้องทำประเด็นนั้นประเด็นนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดขึ้นอยู่กับแต่ละเวลาแต่ละสถานการณ์ว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรทำเรื่องอะไร เราจะไปเสริมท่านผู้ว่าที่ท่านมีนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันเข้มแข็งให้มันสำเร็จได้อย่างไรประชาชนดำรินโยบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาฝ่ายอื่นจะเข้าไปหนุนยังไงท่านนายกท่านจะเข้ามาช่วยตรงไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือบรรยากาศประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม สาธิตได้เลยโดยใช้เครื่องมือตามพรบสุขภาพ สำนักงานผมก็มีหน้าที่สนับสนุนทรัพยากรมาบางส่วนบางส่วนนั้นนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการแล้วก็เราก็สามารถใช้ทรัพยากรในพื้นที่ขับเคลื่อน สำนักงานผมไม่ได้มีทรัพยากรที่จะไปทำให้เกิดการปฏิบัติการแต่สนับสนุนกระบวนการให้ท่านมาทำงานด้วยกัน ประเด็นอะไรทำข้อมูลมานั่งคุยกันจะคุยกันกี่รอบจัดสมัชชาขึ้นมาสมัชชาสุขภาพก็เป็นสมัชชาที่ไม่ได้มีการเดินขบวนไม่มีการมองว่าเป็นฝ่ายเขาฝ่ายเราใครถูกใครผิดใครเป็นจำเลยใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นพระเอกไม่ใช่แต่เป็นกระบวนการที่ให้ทุกฝ่ายเข้ามาทำงานด้วยกันและทุกฝ่ายมีคุณค่าด้วยกันเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันไม่ว่าท่านจะเป็นเอกชนเป็นประชาสังคมเป็นกลุ่มชาวบ้านเป็นหน่วยงานของรัฐอะไรก็เข้ามาทำงานนะครับตรงนี้เป็นผมอธิบายก็เพื่อเห็นว่าเครื่องมือที่เราจะมาใช้กันเนี้ยเป็นเครื่องมือแบบนี้นะครับหน่วยของผมมีหน้าที่สนับสนุนแล้วการทำงานทั้งหมดที่ท่านทำไม่ได้ทำเพื่อให้เกิดผลงานที่เป็นของผมเพราะผลงานของผมนั้นก็มีหน้าที่แค่สนับสนุนให้ท่านได้ใช้เครื่องมือแล้วก็ทำงานตรงนี้นะครับวิธีทำงานแบบนี้สุดท้ายผมอยากจะเรียนว่า มันเป็นวิธีทำงานใหม่ ในอดีตผมเป็นข้าราชการเนี่ยเป็นข้าราชการอยู่นานสามสิบกว่าปีเนี่ยผมก็จะคุ้นชินการทำงานแบบราชการก็คือที่เรียกว่าการดำเนินการโดยภาครัฐ ก็คือประชาธิปไตยแบบตัวแทนแบบที่ผมว่า เป็นข้าราชการก็เป็นกลไกของรัฐ รัฐเขาก็มาตามประชาธิปไตยเลือกตั้งมาก็กำหนดนโยบายแล้วก็ทำงานนะครับ ผมเองก็โตมาแถวแถวภาคกลางนี่เอง ผมโตที่ลพบุรีเป็นแพทย์ชนบทตรงนี้ ชัยนาทนี่ก็คุ้นเคยนะครับ สมัยก่อนมีพี่จินดาซึ่งเป็น ผู้ในการเขาเรียกรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมัยนี้นะ ก็เป็นคนที่คนเก่าคนแก่ที่ผมคุ้นเคยเนาะ ปีสามสิบเคยมาวิ่งรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จากเหนือมาใต้ก็มาที่ชัยนาทเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนหลังมีพี่ดวงพรอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่มาต่อยอดอยู่ นะครับ ก็เราก็ทำงานคุ้นเคยกันมา สมัยก่อนผมก็คุ้นเคยแบบทำงานแบบ รัฐนะ มันมีการทำงานอีกสองแบบที่ผมเพิ่งมารู้จักทีหลังและเข้าใจทีหลัง แบบที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกลไกชัดเจน วิธีทำงานชัดเจนเขาเรียกทำงานแบบตลาดนะครับ คือแบบภาคเอกชน ตลาดทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ มีการทำงานโดยไม่ต้องมีกฎระเบียบกติกาจัดตั้งอะไรเขาจัดการเอง แล้วก็มีกฎหมายกำหนดไว้ ใครคิดจะทำนู่นทำนี่กิจการต่างๆเขาก็ทำขึ้นมา แล้วก็ทำตามระบบที่รัฐกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นตลาดทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ กิจการต่างๆเกิดขึ้นกลุ่มต่างๆ คู่ไปกับรัฐ เพราะไม่ใช่รัฐทำคนเดียวบ้านเมืองถึงเจริญนะฮะ ตลาดเขาก็เคลื่อนเขาอยู่ แต่มันมีการทำงานประเทศที่สามซึ่งผมก็เพิ่งรู้จักเมื่อไม่นานนี้หลังจากทำงาน ที่เรากำลังจะทำกันอยู่เนี่ยครับ คือการทำงานแบบเครือข่าย ถ้าภาษาภาษาวิชาการเขาเรียกว่าการอภิบาลระบบโดยเครือข่าย ซึ่งฟังแล้วยากมากเลย ภาษาอังกฤษคือ governance by networking governance by networking มันมีลักษณะสำคัญอยู่ประมาณ สี่ห้า ประการนะฮะซึ่งที่เราจะทำงานต่อไปร่วมกันทำจะอยู่อย่างนี้เลยครับ อันที่หนึ่งครับ เขาบอกว่ามันมีผู้ร่วมหลายภาคส่วนมาก ชัดเจนมากเลยครับ วันนี้มีท่านผู้ว่าท่านนายก ท่านสาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการวิทยาลัย ผู้อำนวยการทาง มหาลัยราชภัฏอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีหมอน้อยมีอะไรเยอะแยะเลยนะ หลายภาคส่วนมากครับมาทำงานด้วยกัน โดยแต่ละภาคส่วนนั้นมาด้วยความสมัครใจไม่มีใครบังคับใครได้เลยนะครับ ท่านผู้ว่ามาวันนี้ท่านก็อยู่ที่จังหวัดนี้ท่านก็ให้เกียรติกับเครือข่ายต่างๆ เราก็ไม่ได้บังคับกันไม่ได้มีหน่วยขึ้นตรงอะไรกันทางนั้น อันที่หนึ่งนะครับ ตัวละครภาคส่วนเยอะมากเชิญเข้ามาร่วมอีกมันจะยิ่งมีพลัง นะครับ สมัยก่อนถ้าเราไม่เข้าใจเราไปแยกส่วนกันอยู่นะครับ อันที่สองคือมีความสนใจกันหลากหลายมาก ถ้าลองนั่งคุยนะครับ แล้วเปิดเวทีขึ้นมา ว่าท่านสนใจอะไรหน่วยงานองค์กรภาคีสนใจอะไรไม่มีเหมือนกันนะครับ แต่เราจะมากลุ่มกันได้นะ ท่าน ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมผู้หญิงที่ข้างหลังนะท่านก็คงจะเมื่อกี้ท่านเล่าเรื่องไอ้อะไรน้ำในขวดของท่านเนี่ยไอ้นี่รักษานั่นได้นี่ได้เนี่ยนะท่านสนใจเรื่องนี้ท่านบอกเมื่อกี้จะเปิดให้ผมชิมนะแล้วบอกว่าใบบัวบกอย่ากินตอนก่อนนอนเลยโอ้ท่านก็มีความสนใจเยอะมากเพราะฉะนั้นความสนใจหลากหลายแต่เราจะมาทำงานด้วยกัน มาทำงานด้วยกันก็คือแสดงว่าต้องมีกระบวนการที่ต้องฟังกัน มีโอกาสที่ให้แต่ละคนที่สนใจประเด็นขึ้นมาแล้วประเด็นเหล่านั้นให้ความสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่สนใจตรงนี้เราก็จะแยกเลยนะถ้าจะทำแต่เรื่องนี้ยิ่งถ้าเกิดนโยบายมาจากส่วนกลางแล้วกำหนดว่าต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เราจะทิ้งเรื่องอื่นเลยเราจะไม่สนใจแต่กระบวนการแบบนี้ความสนใจหลากหลายเรามาใช้กระบวนการนี้เอาความสนใจเหล่านั้นขึ้นมาแล้วค่อยๆทำงานด้วยกันโอ้สนุกมากเลย อันที่สามลักษณะมันก็คือ เวลาทำงานเนี่ยต้องมี เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษก็คือ common common value คือมีค่านิยมร่วมบางอย่างเช่นเชื่อมั่นศักยภาพและศักดิ์ศรีคุณค่าซึ่งกันและกันนะ นะครับไม่ใช่ว่าเราซีใหญ่กว่าเป็นข้าราชการเป็น ประชาชนตอนเท่าเทียมกัน เชื่อมั่นว่าเราทำงานร่วมกันได้แล้วจะดีกว่าเดิมเชื่อมั่นการมาคุณค่าและคุณความอะไรเมื่อกี้อย่างป้าที่บอกผมเนี่ยผมไม่มีความรู้นะที่ป้าก็บอกนะแล้วก็บอกไอ้ตัวนั้นเนี่ยดีกับยาบางอย่างอีกนะเอ่อเราก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นกันและกันเพราะเขามีประสบการณ์เขาเรียนรู้เขาศึกษามาแต่ละคนมันไม่ได้เรียนรู้มาเก่งด้วยกันหมด แล้วเราก็มีกติกาเวลาทำงานด้วยกัน นะครับมีกติกาอย่างเช่นสมัชชาสุขภาพมันก็จะมีกระบวนการของมันกติกากฎเกณฑ์อะไรต่างๆเราใช้ทรัพยากรร่วมกันด้วย ทรัพยากรเวลาทรัพยากรเงินดงเงินเดือนค่ากินอยู่เนี่ยแต่ละคนก็ไม่ได้มีใครจ่ายให้ใครเราใช้ด้วยกันเรามีเงินทองมาลงขันมาทำงานด้วยกันอันนี้คือใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ ข้อที่สามข้อที่สี่คือ เอ่อเขาบอกว่าลักษณะการทำงานแบบนี้ต้องมีการพูดคุยกันถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า deliberate คือถกแถลงพูดคุยกันเพราะบางอย่างมันเห็นไม่ตรงกันบางอย่างมันต้องหาข้อสรุปร่วมกันก็คือต้องมีการพูดคุยกันเยอะ สั่งไม่ได้ นะครับสั่งไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีอำนาจต่อกันต้องพูดคุยแล้วสั่งก็ไม่สำเร็จการทำงานยากๆสิ่งที่มันเกี่ยวกับสุขภาพสุขภาวะมันต้องพูดคุยหาข้อสรุปร่วมกัน อำนาจสั่งไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีอำนาจการทำงานร่วมกันคืออำนาจทางสังคมนะครับและอันสุดท้ายการทำงานทั้งหมด แนวนอน ไม่ใช่แนวตั้งนะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วคือไม่ใช่โดยความการสั่งการสั่งอาจจะได้วาทกรรมหรูๆขึ้นมาแต่อาจจะไม่ได้สำเร็จแต่ครั้นี้ถ้าทำแบบนี้ก็คือแนวนอนไม่บังคับกันบางทีทำงานทำงานไปบางคนอาจจะบางส่วนอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ามีเรื่องอื่นเยอะอาจจะยังไม่ทำถอยไปก่อนวันหนึ่งก็กลับเข้ามาทำใหม่เราไม่ทิ้งกันลักษณะการทำงานแบบนี้เขาเรียกว่าทำงานแบบเครือข่ายครับ ซึ่งผมคิดว่าพลังที่เราเห็นนะจากการจับกันแบบนี้จะมีพลังอย่างมากประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมมันจะมีพลังมันตรงนี้ ผมก็หวังว่า เครื่องมือตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติซึ่งมีทั้งสมัชชาธรรมนูญนะครับชัยนาทก็มีการไปขับเคลื่อนเรื่องธรรมนูญธรรมนูญสุขภาพกันอยู่ด้วยเป็นกติกาของชุมชนของอะไรต่างๆถ้าเราได้ผนึกกำลังกันนะครับแล้วก็ มีเวทีพูดคุยกันมีแกนการทำงานคณะกรรมการคณะทำงานแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นระบบขึ้นมานะครับจะผนึกกำลังกัน เมื่อกี้ผมได้ยินพรทิพย์บอกว่า ชัยนาทใสๆใครๆก็อยากสัมผัส เอ๊ะผมไปจังหวัดมาเยอะนะ ผมก็ไม่ค่อยเห็นมอตโต้แบบ แบบวัยรุ่นอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้มาจากไหนยังไม่ได้มีโอกาสถามแต่ไม่ว่ามาจากไหนเนี่ยคำถามในใจผมคือว่าเฮ้ยมันดีนะมันแปลกดีเว้ยมันไม่ใช่เป็นสโลแกนแบบอ่านและยากๆท่องไปสามบรรทัดแล้วก็แล้วก็ไม่มีอะไรแต่อย่างเงี้ยมันมีมันมีอะไรไหม มันมาจากไหนผมไม่รู้นะแต่จะทำยังไงให้มันเป็นของคนชัยนาทแล้วคนชัยนาทจำนวนมากๆรู้แล้วอยากจะคำว่าใสๆของเขาหมายความว่าอะไร นะครับแล้วอยากให้ใครๆสัมผัสเนี่ย ผมฟังซุ้มเสียงคล้ายๆอยากให้คนที่อื่นมาป่ะแล้วถ้าคนของเราอยากไปสัมผัสไหมมันคืออะไร ถ้าเราตั้งต้นแบบนี้ครับเช่นอนาคตชัยนาทจะเป็นยังไง นะครับแน่นอนท่านนายกท่านมีนโยบายของท่านเพราะท่านต้องดูพื้นที่เพราะท่านเป็นท้องถิ่นที่มาแบบการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยแบบตัวแทนท่านผู้ว่าท่านเป็นกลไกของรัฐที่มาแบบประชาธิปไตยแบบตัวแทน อาจารย์ดลใจมาจาก เป็นข้าราชการอยู่ฝ่ายวิชาการ ของกระทรวงมาก็มีนโยบายมาแต่ไม่พอแล้วพอมาอยู่ชัยนาทเนี่ยหลอมให้เป็นชัยนาทได้ไง สิ่งที่ผมลองคิดเล่นๆนะ และอนาคตชัยนาทจะเป็นยังไง ตอนนี้ต้องคิดนะครับทุกจังหวัดทุกพื้นที่แม้แต่อนาคตประเทศไทยตอนนี้ก็คิดกันหัวแตกอยู่เนี่ยว่าอนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง จังหวัดพื้นที่เราก็ต้องคิดนะฮะและอำเภอหันคาเราจะเป็นยังไงนะมโนรมจะเป็นยังไงย่อยไปกว่านั้นจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะที่บ้านเมืองเราต้องคนในพื้นที่เขาต้องมาชวนกันคิดว่าอนาคตเป็นยังไง แล้วทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับสรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วมากกระทบถึงกันหมด เรานั่งอยู่อย่างนี้นะครับ คนที่อยู่ที่ไหนของโลกเขาก็ดูดาวเทียมได้ใช่ไหมครับว่าพื้นที่เราเป็นยังไงแล้วเขาดูลึกกว่านั้นอีกว่าใต้ดินเรามีอะไรไหมเขาจะมีข้อมูลทั้งที่เขาดูจากดาวเทียมและข้อมูลในในในสารบบมากมายบางทีเราเองก็ไม่รู้เลยนะครับ มีคนเล่าให้ผมฟังว่าไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะครับผู้อาวุโสคนหนึ่ง บอกว่าไปแกไปจากตำบลนะครับแกบอกว่าที่ญี่ปุ่นปรากฏว่าไปที่แกไปอบรมไปสัมมนาเนี่ยเขารู้ข้อมูลที่ตำบลที่แกอยู่มากกว่าที่แกอยู่ที่ในตำบลนั้นเพราะเขารู้ลำน้ำลำห้วยรู้คนรู้อาชีพหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้ ประมาทไม่ได้ โลกมันเปลี่ยนแล้ว ปัญหาคือว่าเฮ้ยแล้วเราเป็นคนชัยนาทเรารู้เปล่า เรารู้เปล่า เอ่ออย่างท้องไม่พร้อมท้องอะไรที่ที่พรทิพย์ว่าคุณรู้แต่เฉพาะสาธารณสุขหมอพยาบาลหมออนามัยหรือเปล่าชาวบ้านรู้ไหมเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้กระบวนการเหล่านี้ครับเข้าไปรับใช้กระบวนการที่ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันเกิดการร่วมกันคิดรู้ถึงกัน ทำไปสักพักหนึ่งหมุนไปเรื่อยๆนะจะเกิดความเข้มแข็งแล้วเราจะรู้ว่าจังหวัดของเราอนาคตควรจะเป็นยังไงแล้วคนที่จะทำอนาคตได้ดีที่สุดก็คือคนชัยนาท นะครับคนชัยนาทหรือคนที่มาอยู่ที่ชัยนาทแล้วคิดว่ามีส่วนสำคัญในการทำงานให้ชัยนาทมันดีเราก็มาช่วยกันทำนะครับ ขออภัยพูดยาวนิดนึงก็เพื่ออยากจะบอกว่าเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่เราสนับสนุนให้ท่านได้เอาไปใช้ท่านจะใช้ได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับคนชัยนาทแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาช่วยแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาเสริมซึ่งกันและกันแต่อย่าไปคาดหวังว่าสช.จะเป็นหน่วยงานที่มาทำให้อนาคตชัยนาทเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากมายหรือแก้ปัญหาอะไรได้อย่างมากมายเพียงแต่เป็นเครื่องมือ ถ้าเครื่องมือนี้ทุกฝ่ายเอามาใช้ด้วยกันพัฒนาไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยมันก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆสุขภาพสุขภาวะจะดีขึ้นทุกขภาวะต่างๆบางเรื่องที่มันซ่อนเร้นอยู่แล้วมันมีปัญหาก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงนะครับอนาคตชัยนาทมันก็จะได้เป็นเมืองแห่งความสุขมากขึ้นทุกวันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมขอยุติเพียงเท่านี้ครับ